เนิน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด วิญญาณสงครามสมรภูมิบ้านร่มเกล้า ตระบาปความทรงจำที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ค่ำคืนหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ บรรยากาศที่เนิน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ในจังหวัดพิษณุโลกเงียบสงัดแต่กลับรู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ทหารไทยหลายร้อยนายเคยต่อสู้กับกองกำลังคอมมิวนิสต์ลาวและเวียดนามเพื่อป้องกันการรุกล้ำพื้นที่ขณะนี้เนิน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เหลือเพียงความทรงจำและเรื่องเล่าของผู้ที่เคยผ่านการสู้รบ พันตรีธนากรทหารเกษียณจากกองทัพอากาศไทยเคยทำหน้าที่ขับเครื่องบินรบ F ห้า E ในสมรภูมิเนิน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ตัดสินใจเดินทางกลับไปยังสถานที่ที่เขาเคยต่อสู้อย่างดุเดือดเมื่อเขาได้รับจดหมายจากพันโทสมศักดิ์เพื่อนร่วมรบเก่าที่เคยอยู่ในหน่วยเดียวกันจดหมายกล่าวถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้นและขอให้ธนากรกลับไปช่วยหาคำตอบ ธนากรไม่สามารถละเลยคำขอของเพื่อนร่วมรบได้เขาจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปที่เนิน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด โดยพาวรวิทย์นักประวัติศาสตร์ผู้สนใจสงครามนี้และสารวัตรพิเศษศรีสุขตำรวจที่ถูกส่งมาตรวจสอบเหตุการณ์ประหลาดร่วมทางมาด้วย เมื่อพวกเขามาถึงพื้นที่นี้ยังคงเงียบสงบทว่าบรรยากาศเหมือนถูกคลุมด้วยม่านหมอกหนาทึบที่ซ่อนเร้นความลับมากมาย ระหว่างการเดินทางสำรวจพื้นที่ ศรีสุขสารวัตรพิเศษผู้ช่างสงสัยเริ่มซักถามบอลวิทย์เกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตบอลวิทย์เรื่องราวที่นี่จริงๆเป็นอย่างไรศรีสุขถามด้วยความสนใจวรวิทย์เริ่มอธิบายว่าเนิน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เป็นส่วนหนึ่งของยุทธการ L Operation ในการรุกล้ำของกองทัพคอมมิวนิสต์ในวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กองกำลังทหารไทยต้องเผชิญกับการโจมตีอย่างหนักจากกองทัพลาวและเวียดนาม การสู้รบนี้ไม่เพียงแค่ข้อพิพาทดินแดน แต่เป็นการป้องกันการขยายลัทธิคอมมิวนิสต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ธนากรเสริมว่าการรบครั้งนั้นดุเดือดมาก เราเสียทหารจำนวนมาก และเหตุการณ์ในคืนนั้นยังคงติดอยู่ในความทรงจำของผม ระหว่างการเดินทางสำรวจ พันตรีธนากรเริ่มฝันร้ายเกี่ยวกับการทิ้งระเบิดในสงคราม เขาเห็นภาพหลอนของทหารฝ่ายเดียวกันที่ถูกทิ้งระเบิดถล่ม วิญญาณทหารเหล่านั้นเริ่มปรากฏตัวในความฝันและในความเป็นจริง ทำให้ธนากรรู้สึกถึงความตึงเครียดและความรู้สึกผิดที่เขาเก็บงำมาตลอดชีวิต คืนหนึ่ง ขณะที่พันตรีธนากรนั่งอยู่หน้ากองไฟ เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อของเขา เสียงนั้นเป็นเสียงของวิญญาณทหารที่เสียชีวิตในสมรภูมิ พวกเขาปรากฏตัวขึ้นรอบๆกองไฟ เพื่อเล่าถึงความทรมานและความไม่สงบของพวกเขา ธนากรเล่าถึงวันที่เขาขับเครื่องบิน F ห้า E เพื่อทิ้งระเบิดถล่มฐานศัตรูในวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่ด้วยความผิดพลาดทางการสื่อสาร เขาทิ้งระเบิดลงในพื้นที่ที่ทหารไทยยึดครองอยู่ ส่งผลให้ทหารไทยเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ความรู้สึกผิดนี้ทำให้ธนากรไม่สามารถหลับได้โดยไม่ฝันร้ายวอนวิทย์และสารวัตรพิเศษศรีสุขรับฟังเรื่องราวนี้ด้วยความสงสัยและความเสียใจ วอนวิทย์เสนอให้ทำพิธีบูชาเพื่อให้วิญญาณทหารเหล่านั้นได้พบกับความสงบ หลังจากที่ได้รวบรวมข้อมูลและหลักฐานเกี่ยวกับการสู้รบในพื้นที่นี้มาอย่างครบถ้วน พวกเขาเริ่มทำพิธีบูชาท่ามกลางหมอกหนาทึบ เมื่อธนากรแสดงความเสียใจอย่างจริงใจ และขอโทษต่อวิญญาณทหารเหล่านั้น วิญญาณทหารเหล่านั้นยอมให้อภัย และพวกเขาได้พบกับความสงบหลังจากที่รอคอยมานาน ท่ามกลางแสงไฟที่ส่องประกาย วิญญาณของทหารที่เคยสู้รบและเสียชีวิตได้กล่าวคำอำลาและหายไปในยามค่ำคืน พันตรีธนากรรู้สึกได้ถึงความสงบในใจ และรู้ว่าเขาได้ทำหน้าที่ของตนอย่างสมบูรณ์ ความทรงจำของสมรภูมิเนิน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ยังคงอยู่ แต่ความกลัวและความเจ็บปวดได้ถูกแทนที่ด้วยความสงบและความเข้าใจในอดีต